Sí, sí, señor.
ทดสอบทดสอบ Mayday Star Command ทราบแล้วเปลี่ยนฮัลโหล Mayday Star Command
อ่ะโซโนโซโน
มันจะไปแกตตี้เซนเงินด่าก็มันจะไปแกตตี้เซนเงินด่าก็ ทดสอบทดสอบ Mayday Star Command ทราบแล้วเปลี่ยนในฮาวอ2เปลี่ยนได้ยินไหม Mayday Star Command
โซโบโฮนามาฮนามาเต
Mayday Star Command ทราบแล้วเปลี่ยนในฮาวอ2เปลี่ยนได้ยินไหม
เฮ้ย ไม่ได้ยินเลยเฮีย
บอยเอบอย
ทดสอบทดสอบ Mayday Star Command ทราบแล้วเปลี่ยน
More patience.
ถ้าห้องนี้แพ้กูจะเย็ดตูดพวกมึง
Demons be driven. A curse upon you.
กูจะส่งหนังโป๊เข้าอินเทอร์เน็ต
ตามไปเพื่อนตามไป
กูจะเซ็นเงินล่องตูดด้วยถ้าห้องนี้แพ้
More patience. I will sacrifice. A curse upon you! My demons be driven. I do as you say.
ห้องนี้ขอชนะนะอย่าป่าอุ้มเอง
My demons be driven.
กระตุกว่ะหนังโป๊ก็ไม่ได้โหลดกระตุกได้ไงวะ
More patience. I will sacrifice.
เฮ้ยผมถามมาดิทุกวันนี้ยังมีใครเล่นอยู่ร้านเกมอยู่ไหมมันยังมีร้านเกมอยู่ไหมวะทุกวันเนี้ย
My demons be driven.
ร้านเกมแม่งสูญพันธุ์หมดแล้วไม่มีแล้วร้านเกมมาทุกวันนี้ยังมีใครเล่นนั่งเล่นอยู่ร้านเกมไหมตอนเนี้ย
มีครับมีผมนี่ไง
นายเล่นที่ร้านเกมเหรอ
ผมจะขอการเกม
อ๋อ อ้าวแล้วทุกวันนี้เปิดร้านเกมยัง work อยู่ไหมอ่ะ
ก็เรื่อยๆนะเมื่อเช้าคนเข้าประมาณ30 คนเต็มหมดเลย
อ๋อจังหวัดไหนอ่ะ
จังหวัดสกลครับสกล
อ๋อ มันอยู่ใกล้โรงเรียนไหมร้านที่เปิดอ่ะ
ไม่นะห่างๆนิด ประมาณ5 โลอะฮะ
ของผมนี่มันชลบุรีอ่ะมันไม่มีร้านเกมแล้วอ่ะมันสูญพันธุ์หมดแล้วอ่ะมันแบบถ้าไม่อยู่ใกล้วิทยาลัยอย่างเงี้ยใกล้วิทยาลัยอะถึงจะมีแต่มันแบบมันสูญพันธุ์หมดแล้วอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนแม่งมีเป็นสิบร้านเลยซอยหมู่บ้านอะไรเงี้ยทุกวันนี้แม่งไม่มีเลย
อ๋อ ของผมก็วันหนึ่งตกอยู่ประมาณวันละ2,000นะ2-3 พัน
2-3 พันมันหักต้นทุนแล้วหรือยังอ่ะ
ใช่ใช่
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ก็ทำมาก็ที่ห่างๆมาก็เหลือประมาณ
ฮ่า
พัน
เด็กๆไปน้อง
พันเก้า900ถึงพันนะประมาณนี้ห่างมา
เดี๋ยวนะเดือนหนึ่ง900 ถึง 4,000 บาทก็คือกำไรเหรอ
ไม่ใช่ต่อวันไงหักออกแล้วไง
อ่ะสมมติวันหนึ่งได้เท่าไหร่นะ3,000ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ หักค่าไฟแล้วอะไร
วันหนึ่ง 3,000 วันหนึ่ง3,000หักค่าไฟหักอะไรแล้วเหลือกำไรอยู่ที่
I've got the
1,000ถึง 900ถึงพันอ่ะตีไป900ถึงพัน
อ๋อ อ๋อ
Si, senor.
แล้ว แล้วคิดลูกค้าชั่วโมงละเท่าไหร่อ่ะ
By demons be driven.
อ๋อต้องเพิ่มมาดิชั่วโมงละ25เลย
อ๋อเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ไม่มีชั่วโมงละ15ไม่มีชั่วโมง20แล้วเหรอ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่าไฟแพงดูดิ
อืม
Your service.
แม่ง
หาย
ตั้งแต่มันตั้งแต่2010ผมเข้าร้านเกมครั้งล่าสุด2010 2013อ่ะประมาณ2013อ่ะมันเจ็ด ประมาณ11 ปีแล้วอ่ะร้านเกมแถว
เอาตัวไหนเฮ้ยไอ้เหี้ยเงียบก่อนดิ ขี้สงสัยทุก
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไมดัสไมดัสกำลังไป
More patience.
เมื่อกี้อารมณ์เสียเป็นอะไรวะ
มึงขอเบอร์กันเลยมึงขอเบอร์กันให้ไวเลย จบเกมเข้าไปคุย
นะฮะอย่าล้าคีผมสิผมจะออกควยปลอมสีฟ้า
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
A curse upon you! Vas a morir!
เอาไหมเอาไหมเย็ดตูดมันไหมเย็ดตูดไหมเย็ดไหม
I will sacrifice. I do as you say. Bastardo! A curse upon you!
เมื่อกี้เพื่อนเป็นอะไรเมื่อกี้
Bastardo! I will sacrifice.
มีอันตีปะ
You say.
เดี๋ยวล่อมันออกมา
Ah, more patience.
เฮ้ยหาย
Vas a morir!
Demons be driven.
ขอกลางได้มาก
หายนะหายนะบนหายนะ
ขอกลางได้มากจะเก็บเวลสักหน่อยอ่ะ
มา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 แล้วเลิกพูดนะ
I will sacrifice.
กลางมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
Demons be driven.
ต่อดิมาแล้วเนี่ยเอาดิ ลุยแม่งเลย
Curse upon you.
หมดแล้ว
I will
หมดแล้วกลัว
อ้อมหลังมาดิไปเก็บรูนแล้วอ้อมหลังมันเดี๋ยวจะปาลูกท่าแรกให้เนี่ย
I will
จริงหรือเปล่า
มันเดินหนีเข้าป่าละเมาะไปแล้วว่ะ
I do as you say.
มันโดนสาปไปแล้วนะ มันโดนสาปไปแล้วอ่ะ
ป้าเป็ดลงไปกลางนะป้าเป็ดลงไปกลางนะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
รับทราบรับทราบ
I do as you say.
มาแล้วสองตัวดิวะ
Si, si, senor. What ails you? I will sacrifice.
เมื่อกี้ไปเก็บรูนบนหรือยังอ่ะ
Vas a morir.
ลืมว่ะ
เอ้ยผมไปเก็บเองถามไม่เฉยละถ้านายยังไม่เก็บเดี๋ยวผมเก็บ
มันจะ 8 นาทีแล้วนะเพื่อนมันจะรูนใหม่อีกรอบแล้ว
I do as you say.
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
คนหรือขี้กันวะ
I do as you say. That
กินชาบูกันไหม
you.
Magic! This warrior of intellect and grace will
Demons be driven.
เฮ้ยอยาก กิน แปรซาไดโนเสาร์อ่ะ
stop you in your tracks.
โดนแล้ว
I do as you say.
บวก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 เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยกูโดนอยู่โอ้ยกูโดนลบเลือดอยู่โอ้ย
Ah, more patience.
บวกกูมาแล้วแหละ
That curse upon you.
ไปไปไป
I
ถอยถอย มันจะสแมักดาวเซนเงินล่องตูดกู มันจะสแมักดาวเซนเงินล่องตูด
ตามมา
ไม่ตามและเหนื่อย ไปเวลกลางรอเลย ออกไอ้นี่คนหนึ่งเด้อไอ้ละวะ ปลดอาวุธ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ออกทำไมอ่ะออกเสกเป็ดไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ
I will.
เอกหาเด็กเจกเป็นทำไมอ่ะ
Si, si, senor.
I will sacrifice. The doctor is in. Si, si, senor.
มึงเล่นไงมึงไม่ว่านเนี่ย
My demons be driven.
เอามันเลยโมแลกแซก ตันดิ ไอ้เหี้ย
กายใจเย็น มันไม่ถึง
กูพร้อม กูจะสาบมันแล้วปาลูกเหม็นใส่
More patience. Demons
ตัน
กูตายแน่ กูตายแน่
มึงไม่ออกพีเคมาวะ
โอ้โหดูเงินดีดูเงินดียังไม่พอเลย
มึงก็ไปขายตูดส
เอา
ิ
I will sacrifice.
ลิงเขาบอกให้นายขายตูดอะลิง
Si, si, senor.
ไปเย็ดตูดป้อมล่างดีกว่า
ว่ามันเอาจริงว่ะเกมเนี้ย
My demons
มันเย็ดตูดจริงว่ะ
มาตีป้อมนี่มา
ถ้าห้องนี้แพ้กูจะเย็ดตูดมึงต่อหน้าแม่มึงโมแลกแซกไอสัตว์
Si, si, senor.
โอ้ย
ป้อมไอ้เขียวโดนซ่อมเขาแล้ว
กูจะจับมึงมัดแล้วขึงไปเลยอ่ะแล้วกูจะบังคับให้แม่มึงต้องมานั่งดูมึงอ่ะแล้วกูจะซอยอัดถั่วดำมึงอ่ะกูจะอามิตับมึงอ่ะซอยยิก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 จนกว่ามึงจะแหกปากร้องขอชีวิตอ่ะ กูจะบุกทะลวงเข้าไปถ้าห้องนี้แพ้
เป็นไงอะมึงดู
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
แตกในแมม
Si, si, senor. I do as you say.
เราจะไม่ยกธงหรือล้มเหลวเราจะลุยไปจนจบเราจะสู้จนกระทั่งกระสุนหนังสติ๊กลูกสุดท้ายเราจะไม่ยอมแพ้
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
More patience. Curse upon you.
ลิงพูดกับมันหน่อยลิงกูเหนื่อยแล้วว่ะ
เอากลางเอากลาง
เอาป้อมกลางกูเคลียร์ creep ให้อยู่มาช่วยเคลียร์ creep หน่อยสิเหนื่อยละ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออเอาเลย เอาเลย
มันโดนสาบอะไม่น่ารอดหรอก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
มันโดน skill 3หีแตกงานนี้ไม่แตกหีแน่ เย็ดตูดป้อมกลางปลาได้ชนะ
เออเอากลางไปกลางไป
เออเออเออ
ตาม
เออเออเออ เออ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 
Be driven. Si, si, senor.
มังกี้เก็บ rune ล่างยังอ่ะ
โรเบตามมานะ
เมเดสตาคอมแมนซ่าแล้วเปลี่ยนมังกี้เก็บ
เออเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
rune ล่างไปยังอ่ะ
เก็บแล้ว
ป้อมกลางเกือบแหกแล้วอีกนิดเดียวโบแน่ป้อมกลางอ่ะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
แล้วเปิดให้ตลอด
เฮ้ยมัน4 คนเงินมันเพิ่มไปนะเว้ยเราจะปล่อยพวกมันเลทไม่ได้นะเราต้องรีบไถให้โล่งเด้อต้องเอาบาแหลกนะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
My demons be driven. Si, si, senor. At your service.
ไป
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
วิ่งมาแล้วบวกต่อดีลอด อ้าวปล่อยลิงกูอยู่คนเดียว
Bastardo! I do as you say. Vas a morir! A curse upon you! I will
เร็วเร็วมันมาละ
ตีรถถังก่อนรถถังอยู่น่ะ
My demons be driven.
มันจะโดดเย็ดตูดกูไม่
เวลาที่ไฟเนาะ
โอ้ยเฮียแม่งดีนายเลยบวกเลยมะเอาแม่งเลยเอาดิบวกดิหมูลังแซกเปิดดิหมูลังแซกเปิดบิงไปเปิดสิไอสัตว์ลูกกะหรี่เฮีย
เอาดิเอาดิมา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 แล้วมาแล้ว มามา
เปิดกูจะมาโดนยาบันไซ ประจันบา ปากขึ้น
เออเอา
โอ้ยกูโดนติดกูโดนติดทองกูโดนติดทองกูโดนติดทอง
ไอ้เหี้ยคาน เหี้ย
ไปยัดตูดป้อมล่างกันปะออแกงยัดตูดป้อมล่างปะ เราจะไม่ยกธงหรือล้มเหลวเราจะลุยเป็นจบเราจะสู้จนกระทั่งกระสุนหนังสติ๊กลูกสุดท้ายเราจะไม่ยอมแพ้
Si, si, senor.
ตาสบาย
More patience. A curse upon you. I do as you say.
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยช่วยด้วยหลอดมันมาแล้วโอ้
เออไอ
I do as you say.
เฮ้ยเราเดฟกลางแล้วเราดันบาแหลกกลางเลยไหมจะปล่อยพ่อมึงเลดเหรอ
นี่ดัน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 ล่างนี่ดันล่าง
กูว่าอ
นายฮาวรอบวกเลยนายฮาว
แล้วเอารีบเอาป้อมดีกว่าเดี๋ยวพ่อมึงจะเลดนะถ้าพีเตอร์ได้ตีไวกับค้อนตีมืองานนี้สะเก็ดขี้เลยนะไอ้สัตว์
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ชี้หายแล้ว
รับรองงานเนี้ย เซงเงินล่องตูดแล้วมังกี้
ชี้หายแล้ว
เซงเงินล่องตูด
My demons be driven.
ชี้หายแล้วกูจะโดนแล้ว
ดันล่างมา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 หวานแล้วเนี่ย
เร็วเข้าไอ้พวกขี้เกียจไอ้พวกหลังยาวมาอล่างนะป้อมล่างโว้ยจะรอพ่อมึงเลดกันหรือไงลากหำเหี่ยวๆพวกมึงมาป้อมล่างแล้วมาไถให้โล่งอยู่นี้
โหมึงเข้าเลยเหรอวะ
มังกี้มังกี้
มึงไหวไหม
ไหวดิมา
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เรียบร้อยบางกี้กูตาย
กูว่าอย่าแม่งเลทแน่เลย
ไม่น่าเลย ไม่น่าเข้าเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เน้นดันป้อมหน่อยเว้ยพวกมึงอย่าบ้าคิวบ้าบวกให้มากเน้นดันป้อมหน่อยเว้ย เรียกเขาว่าไอ้ตูดเฉิน ดันป้อมเว้ย เน้นถ่ายป้อมหน่อยเว้ย
กำลังลงไปกำลังลงไป
มาดิ
มัน warp มาแล้วเอาแม่งเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ยมัน
เอาเลยเอาเลย
warp มาแล้วเนี่ยบวกเอ้ไปไหนล่ะไอ้เหี้ยกูโดนยิงอยู่ตีป้อมก่อน
ตายมึงตายแน่มึงตายแน่
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ตีอยู่คุ้มกันกูหน่อย คุ้มกันกูหน่อยมันเอากูแน่มันเอากูแน่ โอ้ยหลอดขอบคุณมาก
เฮ้ ย
หลอดมันให้ warp ด้วยว่าไอ้เหี้ยโคตรดีอ่ะโอ้ยหลอดหลอดจังเลยหลอดบวกเลยบวกเลยลุยลุยยา
อ้า วกูมาแล้ว
ประจันบา น
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ตาย
เฮโลเฮไกโกโตนาตาชิวา เราจะไม่มีทางยกธงหรือล้มเหลวเราจะลุยไปจนจบเราจะสู้จนกระทั่งกระสุนหนังสติ๊กลูกสุดท้ายเราจะไม่ยอมแพ้เฮโลเฮกะบันไซ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮือ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เราจะไม่ยกธงหรือล้มเหลวเราจะลุยไปจนจบเราจะสู้จนกระทั่งกระสุนหนังสติ๊กลูกสุดท้ายเราจะไม่ยอมแพ้
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
หุบปากไอ้เหี้ยพูดหาพ่อมึงนักหนาไอ้สัตว์
มันมาแล้ว
เต็มฝ่าตาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
กูจะใส่ท่าแรกแต่มันจะโดดเย็ดตูดกูมันจะโดดเย็ดตูดกู
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซัลโวนี่ไม่ไกลอ่ะ
กูสาบล่องตูดมันแล้ว เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน กูสาบล่องตูดมันแล้วเอาป้อมให้แตกหลอดเย็ดตูด
อ้าวเฮ้ย
อีกป้อมเราจะไม่ถอยนะเอาอีกป้อมเอาอีก
ซะแล้ว
กูโดนแล้วกูโดน เฮ้ยใครจะเอาคาทาฟ้าวะ
ขอ
กู
ผมขอ
ผมว่าให้หลอดน่าจะดีกว่านะ
เออให้ลิงเลยก็ได้
ให้หลอดดีกว่าหลอดเอาคาทาฟ้าไหม
ให้ผมดีกว่าผมมันตีแรงนะ
งั้นให้นายเฮาแล้วกัน
กูโดด 3 ทีไอ้เหี้ย
เออให้ลิงให้ลิงเถอะให้ลิงเถอะ
ไม่
ลิงกระโดด8 ที
ถ้ากูเอาควยปลอมให้มังกี้แล้วมังกี้มีควยออกมา3 อันนะกูจะให้อยู่หรอก
What ails you? Do as you say.
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
พ่อ ไอ้เหี้ย
ถ้ากูเอากระทาฟ้าให้นายเฮา นายเฮามันจะมีขนตูดทองคำงอกออกมาดุกดิกดุกดิกไหมวะกูอยากเห็นว่ะ
Your service.
กูจะเอาให้ใครดีวะเนี่ย
Si, senor.
ใครอยากได้ควยปลอมสีฟ้ามั่ง กูถามไหมเนี่ยกูจะให้ใครดีวะ
เอามาให้กู
ทำไมต้องให้มังกี้อ่ะมังกี้ทำอะไรได้
แล้วมึงจะถามทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
กูจะเปรียบเทียบแล้วประเมินไงว่าให้ใครมันเกิดประโยชน์กับทีมมากที่สุด
กูโดด 3-4 รอบ
อย่างเช่น
7-8 รอบอะมึงให้กูโดดได้10 รอบจบไหมไอ้เหี้ย
ใช่
เฮ้ยบักกี้เฮ้ยบักกี้เฮ้ยเฮีย
ถ้าให้โมแล็กแซกอ่ะมันจะมีควยปลอมงอกออกมาไหมว่ากูอยากเห็นนะ
มี3 ท่อน
แล้วมันเจ็ดสีเรืองแสงในที่มืดได้ไหม
เร็วไอ้เหี้ยนี่มันจะเกิดแล้วเนี่ยกูจะเอามันไม่ลงแล้วเนี่ย
เออเร็วๆหน่อยดิ
อ้าวกูใส่ให้แล้ว
ให้ลิงไปให้ลิงไป
มาบนต่อ
เอาป้อมบนเอาป้อมบนเว้ยไปเอาป้อมบนเร็วเข้าไอ้พวกขี้เกียจสลังยาว
เปิดเปิด เปิด
ไหนไม่เห็นทำไม่เห็นพีเตอร์ไม่เห็นตายเลยภาษาให้ควยปลอมสีฟ้าไปแล้วน่ะ
เรียบร้อย
By demons be driven.
มันมีข้อผิดพลาดนิดนึง พีเตอร์
ผิดพลาดที่อะไรมังกี้กากไอสัตว์ภาษาให้ควยปลอมไป
มันไม่
รีบเอาป้อมเลยเดี๋ยวพ่อมึง late นะป๊อปเป็ดก็ damage หนักพีเตอร์ก็โหดนะไอ้เหี้ยมันอยู่4
นี่ก็ตีจังเลย
คนเงินมันเพิ่มด้วยอ5รีบเอาป้อมไอชิบหาย ไปไหนกันหมดวะไอชิบหายบอกเอาป้อมบนป้อมกลางเอาคอง เอาป้อมบนป้อมกลางเสร็จเอาคอง
ไม่มาว่ะ
เอาทีละตัวเอาทีละตัวใจเย็นๆไอ้เหี้ย
เราต้องดันจาก2ทางพร้อมกันว่ามันเดฟบนโยกมากลางอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันกลับมาเดฟกลางจะโยกไปบน
เนี่ยมันมาแล้ว
โอ้กูปาท่าแรกไม่โดนว่ะ
เออ
ไอ้ไหนห่าวไม่ยอมมา
By demons be
ไอ้เหี้ยมานากูหมดแล้วกูขอรูนล่างแล้วกัน
อ่ะเอาได้
I will
อย่าปล่อยมัน late นะ
มา
เอามากด
เว้ย
กด
เอามากด
ถ้าปล่อยมัน late พ่อมึงเกิดงานนี้สะเก็ดนะไอสัตว์ไม่ใช่สะเก็ดระเบิดนะไอ้เหี้ยสะเก็ดขี้อ่ะ
I do as you say.
ใคร
เพื่อนโดนเพื่อนโดนน่ะ ไม่ได้หรอกเพื่อนโอ้โหไอ้ยี่กูเปิดอตีเล่น
ในห่าวมึง
โอ้ยดันป้อมหน่อยโว้ยเฮียดันป้อมหน่อยชิบหายดันป้อมมาหน่อยไอ้พวกโง่ไอ้พวกเฮีย
I do as you say.
ดันป้อมมาหน่อยดันป้อมสิโว้ย
เป็นเฮียอะไรไม่มาอ่อวะไอ้ส้นตีน
มันเป็นคนประเทศลาวไอ้เหี้ยฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอก
Now where you from? Now please come here.
อย่าดี กว่าไอ้น้อง
Now please come here attack tower top.
เอาดิเอาดิมา
ลุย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 กูโดน
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันเอากูเนี่ย
มัน BKB มันเอา BKB มัน BKB อ๋อ
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไอ้ปั๊มอยู่เฮ้ยเห็นไหมล่ะโดสุดยอด
นะฮาวหลอยป้อมนะฮาวหลอยหลอยหลอยล่องตูดหลอยแรงใต้อย่างแรง
เป็นไงล่ะ
อ้าวเฮ้ยใครจะหาได้เขียวแตกซะแล้ว
แล้วลิงกูตึงได้ไงลิงกูตึงด้วยกระโดดแบบที
รีบเอาป้อมไว้เฮ้ยแล้วก็ไปเย็ดตูดคองพอเย็ดตูดคองแล้วขึ้นบาแหลกเลย พวกมัน4 คนเงินเพิ่มไว้นะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
The doctor is in. I do as you say.
เส้นเงินล่องตูด
I've got the treatment. I will sacrifice.
ถ้าห้องนี้แพ้กูจะเย็ดมึงต่อหน้าแม่มึงนะฮาว
By demons be driven. Si, si, senor.
แล้วมึงจะรู้นะฮะว่ากูวิสถานขนาดไหน
What ails you?
กูเคยอยู่แก๊งปาโตริโกมาก่อนแก๊งปาโตริโกคือแก๊งตุ๋ยเด็กกูฝึกตุ๋ยเด็กตั้งแต่เด็ก
I will sacrifice.
เริ่มมีกินแล้วนะ
แก๊งปาโตริโกแก๊งตุ๋ยเด็ก
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
โอ้ยเฮียโคตรแรงเลย
เด็กๆไปน้อง
อ๋อมัน ulti ใส่หลอดแล้วหลอดมันเปิดเกาะสะท้อนเมื่อกี้มัน ulti ใส่หลอดแล้วหลอดมันเปิดเกาะสะท้อน damage หนักแค่ไหนก็รับไปเต็มๆอ่ะ กูว่างงทำไมมันตีแรงจังวะมันเจอเมดเบลนี่เอง
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เฮ้ยห้องนี้ชนะเว้ย
แหมมันจังหอมฉุย
แต่ก็ไม่น่าภูมิใจหรอกเพราะฝั่งเราแม่งคนเยอะกว่า
นี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดเด็กๆไปน้อง
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
เออ สวย
ฝั่งเราคนมันเยอะกว่า
อ้าวเฮ้ย
มันมาแล้วพีเตอร์มาแล้วมันจะโดดเย็ดตูดแน่เลย
ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
ในฮาวบวกเลยเนี่ยสู้ได้ในฮาวสู้ได้ อะไรมึงตาย เรียบร้อยดี
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ลาก่อนจุ๊บจุ๊บ เย้เย้สู้ได้ว่ะเย้เด้าเรียบร้อย เย้
กูรอดตายได้ไงวะ
โอ้ยอันตราย
กูรอดตายได้ไงกูงงไอ้ที่ทำไมกูไม่ตายตามเพื่อนไป
ยืนบวกกับพีเดเตอร์โคตรสุด
อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
ทำไมมัน ตีติดมึนเหรอวะหรือยังไงวะ กูรอดตายเฉยเลย
By demons be driven.
จงมีศรัทธาในตัวพระบิดาด้วยพลังแห่งดาบฟอสมอนและดาบแห่งเมอร์
มึงเห็นมันเนี่ยมันไปหามึงแล้วนะ
จะทำให้ได้มาซึ่งชัยชนะมึงก็ไล่มันมาดิเอา
นี่ไงนี่ไงมา
เอามันเอามันเอามันด้วยศรัทธาแห่งพระบิดาโจเซฟทวีหลันลาลัทธิกินขี้มึงพกถุงเปล่าอ่ะมันมี wind walk นะ
มันไม่มี
มันมี wind walk ไอ้เหี้ยมันมีออก
มันบินวอล์กไปแล้วเมื่อกี้นะ จบแล้ว
ก็กูไม่มีถุงอ่ะมึงจะทำไงกว่ากูจะวิ่งมาจากบนอีกอ่ะ
วิ่งซะเหนื่อยเลย
ไปยึดตูดคองก่อนปะกูอยากได้คองว่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูรอดตายได้ไงวะกูงง
มึงใส่หลวงปู่เข็มไง
กูห้อยแต่หลวงพ่อแจวัดประตูไร่กับหลวงพ่อแปงวัดหนังกระโปกหลวงพ่อแปงวัดหนังกระโปกกับหลวงพ่อแจวัดประตูไร่แล้วก็กูใช้น้ำปลาตากะหรี่แบกกุ้งเค็มทุกหยดสกปรกทุกขวด ต้องกะหรี่แบกกุ้งเท่านั้น โอ้ยมันเปิดมันใส่ skill 2ใส่กูแล้วมัน BKB ด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเซ็นเงินล่องตูดกูไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยสะเก็ดขี้เลย
ไอ้เหี้ยกูไม่มากูมาแล้วแค่นั้นแหละกูบวกเลยกูต่อให้หมด
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ลิงกูตึงจัดลิงกูตึงจัด แล้วกูมาด้วยจังหวะนี้กูจริง ตัวจริงอะไรจริงด้วย กูรอคลิปมา
อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
เฮ้ย มันดูดเลือดมันดูดเลือด เฮ้ย
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
กระสุนหนังสติ๊กลูกสุดท้ายเราจะไม่ยกธงหรือล้มเหลวเราจะลุยไปจนจบ เราจะสู้จนกระทั่งกระสุนหนังสติ๊กลูกสุดท้ายเราจะไม่ยอมแพ้
คิมิโนโตริ
คนละขี้
เราจะไม่ยกธงหรือล้มเหลวเราจะลุยไปจนจบ
เออมันยังไม่โกรธอยู่หรอวะ
เราจะสู้จนกระทั่งสติ๊ก นะฮาวลุยเลยนะฮาวลุยเลย นะฮาวลุยเลยนะฮาวลุยอร่อยกะ คิโมจิกะอิคือเดสึกะ
I've got the treatment.
เฮ้ยมีรูนเทสอยู่ข้างล่างว่ะไปเย็ดตูดคองก่อนไหมนะฮาวไปเอาตูดคองกันปะ ในฮาวโหดโดดเย็ดตูด
By demons be driven.
ระหว่างนายฮาวกับสเกลกูว่าสเกลเล่นคล่องกว่าวะนายฮาวมึงฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมมึงเป็นคนไทยไหมกูถามจริงเฮียเห็นมึงเงียบมั้งนานแล้ว กูอยากเห็นขนตูดมึงว่ะนายฮาว นายฮาวมึงเป็นคนไทยไหมอะ
I do as you say.
นายฮาววสองเปลี่ยน นายฮาวกูถามว่ามึงเป็นคนไทยไหมอะ
มันเป็นคนเขมร
อ๋อไอ้เหี้ย กูบ้า
ไอ้ลิงจ๋อ
ไม่ถามแล้ว
เอ็งอย่ามาทำซ่า
มันคนไทยเยี่ยนพิมพ์มาอยู่นะกูนึกว่ามันเป็นไอ้นี่
As you say.
แขกสมาเก้
อะไรได้เค
นึกว่าเป็นแขกสมาเก้
มันเบลเฮียอะไรวะ
เดี๋ยวกูจับไปอยู่เดี๋ยวกูจะจับโมแลกแซกไปอยู่แก๊งปาโตริโก้ไอสัตว์ฝึกมันตุ๋ยเด็กแก๊งปาโตริโก้คือแก๊งตุ๋ยเด็กไอสัตว์ให้จำไว้กูจะเช้งเชราออสระเบิดถังขี้เอาเช้งเชราออสอะ
แล้วกูบวกเลยนะกูเข้าบ้านจังหวะนี้กูไปแล้ว แล้วแต่
ประจันบานลุยมันเลย กูมาแล้ว
ว้า
กูมาแล้วอัลลอฮฺบาน
ว ฮ่า
อัลลอฮฺบาน
ฮ่าฮ่าฮ่ามานากูหมดมานากูหมด
เฮ้ยกูโดน
มานากูหมด
อันติ เดี๋ยวกูจะเอาอันติไปปักหน้าบ้านมันไอสัตว์
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
กูจะเอาอันติไปปักไว้หน้าบ้านมัน
เอื้อ
มีกินแล้วนะ
กูจะเอาอันติไปปักไว้หน้าบ้านมันให้มันยิงปิ้ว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 
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ระเบิดถังขี้พวกมัน เฮ้ยต้องให้ผมแล้วเว้ย